แอบส่องแมว ไม่เห็นหน้าแมวนานละ เตยตัวย ครับ ไอ้ดำ ไอ้ดำลูกแม่ สติกเกอร์ผ่านนะลูกอะ พี่ดำดำยังไม่ผ่านเลยสติกเกอร์เนี่ย ได้ตัวตัวตัวช่วยแม่ขอถ่ายรูปหน่อย ดูมันดิ อ่ะแม่อุ้มมา อ่ะแม่อุ้มมา อ่ะแม่อุ้มมามาแม่อุ้มมา ดูสิ <laughs> ยังจับเธอไม่ได้เลย เธอก็ยังห่วงตัวนี้อยู่กันเป็นปีแล้วเนี่ย ปีนึงแล้วเนี่ย มีนายี่สิบมีนาปีนึงแล้วเนี่ย ตอนนี้มี โทรมีอะไรนะ โรงพยาบาลโทรมา สวัสดีค่ะ คุณแม่ของน้องสวย เดี๋ยวนี้น้องสวยก็มีหมอโทรตามนะ มีหมอประจำตัวนะ วัคซีน แต่ตอนนี้อ้อมเลี้ยงเปลี่ยนระบบใหม่ ก็คือไม่ได้ฉีดวัคซีนไม่ได้อะไรก็ให้อยู่ในเนี้ย ระบบปิด ทะเลาะกันอยู่สองตัวนี่แหละ อ้วนๆนี่ไม่ได้นะ อ้วนๆ อ้วนๆลูกแม่ จ้าครับ จ้า มาแม่อุ้มหน่อยมา เปียกไหม กินเปียกไหม อ่ะกินเปียกออกมาเร็ว คนเนี้ยง่าย คนเนี้ยเด็กน้อย เด็กน่ารัก พ่อนี่แบบ <laughs> คนนี้ยังน่ารักเหมือนเดิม ตั้งแต่เด็กจนโต ไอตัวอ้วนเนี่ย อ้วนอ้วน อ้วนอ้วนครับ อ้วนอ้วนครับ อุ้ย เขาไม่ค่อยชอบเราดูมันข้ามเลย ที่ประจำตำแหน่ง ที่ประจำตำแหน่ง ที่จับตูด ที่ลูบตูด นี่มุมลูบตูด มุมลูบตูด โซฟาพี่อิ๋วให้มา เดี๋ยวพอได้มาปุ๊บพี่อิ๋วยกโซฟาให้เลยเนี่ย แมวสองตัวเนี่ย เตยๆ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะไปทำสติกเกอร์